4ร่วมกับบก.5นะครับ โดยผู้กำกับสืบ4และผู้กำกับสืบ5นะครับร่วมกันจับกุมแก๊งโจรกรรมทรัพย์สินในเคหสถานนะครับ โดยแก๊งนี้ก็จะทำงานในนครบาลกับปริมณฑลนะครับ ล่าสุดทำงาน ในท้องที่ประเวศนะครับ และก็ท้องที่ไทรน้อยนะครับ ซึ่งของกลางที่ปรากฏต่อหน้า ผู้สื่อข่าวนะครับนะฮะจะเลือกบ้านที่ คนอ่อนแล้วไม่มีคนอยู่ บ้านไหนที่มีสุนัขอยู่จะไม่เข้าเลยนะครับ ผู้ต้องหา4คนรับให้การรับสารภาพชี้แจงให้ผู้สื่อข่าวฟังนิดนึงนะครับ เชิญซักถามนะครับ
กับพวกได้นัดหมายกัน รถหนึ่งคันแต่แล้วก็ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆบ้านหลังใหญ่
บางคนก็จำหน่ายยา เสพยาติดคุกมีพาอาวุธปืน มีประวัติทุกคนนะครับ
ขออนุญาตจะได้มีหมายจับครับ
เนี่ยมีหมายจับหมด นี่เคย ติดคุกมาหมดแล้วนะครับโทษมีประวัติหมด เดือนมีนาของประเวศ
แล้วอีกสี่คนนี้รู้จักกันได้ยังไงคะ
ได้ยินเปล่า
รู้จักกันได้ยังไงคะ
ในคุก
แล้วสองคนนี้อะคะ มันออกมานานไม่ใช่กรุงเทพ
ไม่ต้องอายตอบเลยไม่เป็นไรหรอก
คะ คนออกมานาน
บางคนก็เพิ่งออกมาได้ไม่กี่เดือน
แบ่งกันยังไงส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งยังไง
คิดนี่หัวหน้าใหญ่
สีป่ะ
แบ่งกันยังไง
คิดแล้วตอนนี้ ส่วนแบ่งยังไง ไว้ตอนนี้ ส่วนมากส่วนที่จะได้เยอะไหมแล้วเป็นคนแจกแจงให้คนอื่นเนื่องจากมียานะของตัวเอง และลูกน้อง
เขาเสพยาด้วยหรือเปล่าคะ เสพยาไหม
คิดขยะบ้าง
ส่วนมากก็จะกินจะเที่ยว
ที่ว่าของกลางนี่คือได้จากบ้านเขาเลย
ขยายผลมา
บ้านเขาอยู่ย่านไหนคะ
เอ๊ะตอบในที่บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ตรงหน้า
อันนี้เป็นคนที่นครศรีธรรมราช ของพวกนี้ส่วนใหญ่ครั้งล่าสุดใช่ไหมคะที่ไหนคะ
ล่าสุดคือที่ประเวศกับไทรน้อยครับ
คือเราอยากจะไปสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายเนี่ยนะที่รู้ว่าของโอนขึ้นบ้านเนี่ยระบุของกลางด้วยจริงๆแล้วเนี่ย ลองแมน
ตั้งแต่ปี46มีแถวเวชชัยผมจำไม่ได้ แล้วของใหญ่ครับ
ตอบหนักเว้ยค่าเนี่ย โทรศัพท์ไปขวดมันแล้วลอยเลย
ชี้ที่พี่ชี้ อะไรได้ก็เล่นเยอะพี่
มีพระแบบติดเนี่ย
ไม่รู้ดิแต่ผมว่าอันเนี้ยแพงสุดอะ